หลุด แต้มหลุด
ไม่หลุด มัน เปิดเพิ่มอีกหน่อย
ครับสวัสดีครับอยู่กับชูลูอีสานแมคโครซิง
ไม่รู้เปิดเพิ่มอีกหน่อย
วันนี้ช่างเก่งล้างรถให้ครับ ล้างเครื่องครับ
เพลงเลย
<laughs> อู้แล้วเตะสายอีกอะ
เมื่อกี้ไปอ่านมาเทคที่9
เหรอ นี่ครับอยู่ทั้งวันไม่ทำนะครับ ผมน่ะ <laughs> เดือดร้อนช่างเก่งเลย <laughs> โอ้ โหสะอาดเลยครับพี่น้อง
วัยรุ่นนี้แหละจะมาดีดตอนค่ำ
<laughs>
ๆดีดเลยตอนค่ำๆอย่างเงี้ย
ได้เวลาช่วงค่ำๆพอดีนะพี่ โอ้สะอาดเลยครับ สะอาดเลยอ่ะ คาโว
ออกดีไหม
ออกดีมากเลยพี่ดูอ่ะ
แต่มันต้องใช้สดๆใช่ไหมเบ๊
ต้องแบบเพียวๆสดๆเลยแหละ
สุดเลยอ่ะ โอ้โห
ดูกันดิ
น้ำแรงมากเลยพี่ นี่ก็อยู่กับต่อแต้มครับ พี่บอย
ช่างนั่งบนรถเราเดี๋ยว
ฮะ
โอ้ยัง
ยังเก็บของอยู่
อยู่กับใคร
<laughs>
หาพี่เหลาไป
เฟซพี่เหลาชื่ออะไรนะ
เฮ้ยถ้ามันเรามันเล่นโทรศัพท์
เนี่ยกล่องเนี้ยฉีดมันผ่านไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรูระบายนะ
ใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อ
ฉีดก็ฉีดแบบมันผ่านเลย มันไม่เป็นไร
อืม
น้ำมันของเหลวมันซึมเข้าพวกสายไฟง่าย
ครับ
เวลาเนี้ยไม่แนะนำนะมาล้างห้องเครื่องแบบเนี้ยค่ำๆถ้าล้างเสร็จต้องไปวิ่งสัก20-30 โลค่อยกลับมา
โอ้
ให้มันแห้งไง
ใช่ไหมพี่
เมื่อกี้สตาร์ทแอร์นอน
เดี๋ยวสตาร์ททิ้งไปเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวลมเป่าก่อน
ครับ
ลมมีไม่ต้องกลัวถ้าลมไม่มีอย่าไปล้างนะครับถ้าลมไม่มีห้ามล้างนะ
อันตรายใช่ไหมพี่
มันเปียกทั้งคืนอ่ะ
อืม
หรือวิ่งมาร้อนๆเนี่ยก็ห้ามล้าง ให้เครื่องเย็นก่อนอันนี้เย็นจนจะเป็นน้ำแข็งแล้วเครื่อง
นี่นะครับ ฟังเป็นความรู้นะครับทุกคน
ก็ ให้ดีให้ช่างล้างดีกว่าเผื่อมีอะไรพลาดช่างเขาได้รับผิดชอบได้
<laughs> ใช่ครับ อันนี้ผม ไม่ได้ให้ช่างรับผิดชอบนะครับ ผมให้ช่างบังคับช่างทำครับ <laughs> ที่ตรงนี้มันไม่ออก
ไม่ออกมันเป็นมันสะสมเป็นก้อนไง
ไม่ อ๋อ
มันสะสมเป็นก้อนเราต้องฉีดทิ้งไว้สักพักนึง
อืม
เนี่ยถ้าเราไปเน้นอย่างเงี้ยถ้าน้ำแรงๆเนี่ยบางทีมันไม่ดีหรอก
อันตรายนะครับพี่
เนี่ยต้องคือเราต้อง ค่อยๆแบบใช้แปรงใช้อะไรเงี้ยถ้ามันหนาๆเนี่ยเราก็ต้องใช้แปรงใช้อะไร
อืมครับ
แต่เนี่ยถ้าเราฉีดบ่อยๆอ่ะมันก็จะซึมออกไปเรื่อยมันไม่ถ้าฉีดบ่อยๆเงี้ยเราก็ใช้แปรงขัด
อันตราย ครับ
แต่เนี่ยเดี๋ยวต้องถอดปลั๊กตัวนี้ออกมา
ถอดเช็ดใช่ไหมพี่
เพราะว่าเนี่ย พอเราใช้ไปนานๆเนี่ยตัวเนี้ยมันจะชอบมีปัญหาใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเรื่องล้างนะครับ
ครับ ครับ
มันจะพัดลมจะพัดแล้วก็บางทีเราวิ่งตีน้ำเนี่ย
อืม
น้ำมันจะขัง
อ๋อครับเป็นสนิม
แล้วมันก็จะซึมเข้าไปข้างในปลั๊กที่แบบว่าเนื้อขาวๆมันจะดำ ที่เขามีปัญหาสตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่ง
อืม อ๋อครับ
บางวันวิ่งไปก็ดับกลางอากาศเลย
สะอาด
เดี๋ยวต้องฉีดแผงให้ที่ ไอ้เนี่ยมันต้องถอด ฉีดได้ฉีดมั่งไหมเนี่ย
อืม ไม่ครับ
วิ่งมาเจอที่ดินเจออะไรเยอะๆเราเปิดปิดแอร์นอนเงี้ยถ้ามันตัวเนี้ยแล้วมันถ้ามันโล่งอ่ะมันระบายดีก็
มันเกาะเนาะ
แอร์มันเย็นเร็วดี
ครับ
แต่กลางคืนไม่ค่อยมีผลเลยหรอก
อืม
ตาพี่เอาแล้วเมื่อกี้
จริงๆนี่ผมไม่สนับสนุนนะไอ้ล้างรถแบบนี้
ใช่ไหมพี่
ถ้าคนไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญเนี่ยอย่าไปล้าง
ครับ
ไม่มีอุปกรณ์อ่ะ
อืม
ช่างร้านคาแคร์ไม่กล้าล้างเลย
เนาะ
พอล้างแล้วมีปัญหา
ครับ
<coughs> ยิ่งรถเนี่ยแบบที่ดินเต็มเครื่องเนี่ย ยิ่งแบบคนแก่ใช้ปล่อยขี้ดินเต็มเครื่อง
ครับ
ถ้าเขาไม่ยุ่งเราก็อย่าไปยุ่ง
อืม
ล้างปุ๊บเครื่องสะอาดปุ๊บรั่วปั๊บ เพราะดินมันอุด อะไรดินมันอุดพวกน้ำมันที่มันรั่วอยู่ไง
ครับ
ไปล้างสะอาดปุ๊บทีนี้ไหลเต็มพื้นเลย้
โอ
เครื่องมันร้อนๆอ่ะมันซึมออกมาไหล
นะครับ
ถ้าเขาไม่ให้ล้างเราไม่ต้องไปล้าง
ครับ
นอกจากว่า เขาทำเครื่องทั้งตัวอะไรเงี้ย
อืม
พี่ก็จะล้างห้องเครื่องอะไรเก็บงานให้แล้วก็ยกเครื่องใส่ เวลาเรายกเครื่องทำอ่ะ
โอ้ ขาวบูเลยครับ
โอ้โหน้ำยา
แรงจริงพี่น้ำยาเนี่ย
เมื่อกี้หายใจเข้าไป
โอ้สะอาดเลยครับ
อยู่เป็นชายบ้านนาอีกแล้ว
พี่ดูช่องนี้ทำไม โทรศัพท์พังเลย
แกไปถ่ายอยู่ไหนอ่ะ ไอ้นี่รั่วแล้วเนี่ยหลุดแล้ว
โอ้รถลุงผมใช่ไหมรถน้องชายพ่อผมใช่ปะรถตาชัย รถตาชัยตาชัย ที่ไอ้นั่นมันขับไอ้ยักษ์มันขับ
แล้วก็ฉีดเดี๋ยวทิ้งไว้อีกหน่อยเดี๋ยวมันเหม็นหน่อย
อ๋อนั่นบอกครับเออนั่นแหละลูกของลุงผมนั่นร้าน
เพราะมันเป็นกับตัวนี้
ครับ
ปกติพี่ไม่ได้ใช้แบบนี้ไง
ครับ
อันนี้ฉีดแล้วมันฟุ้งมันเป็นละอองเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวดูที่ไฟเนี่ย
อืม เป็นละอองเลยครับพี่เต็มเลย
น้ำยาทั้งนั้น ใช่แล้วมันก็จะเข้าจมูก เข้าจมูกปุ๊บจมูกอักเสบโดนกัด ถ่ายไปก็จามมันไป
<laughs>
ช่วงฉีดนี่เราจะกั้นหายใจ
โอ้
รถคันนี้พี่ภายในแบบ
แรงจัดนะพี่
ก็เดินไปเอาน้ำล้างจมูก
M18 อ่ะมันสีน้ำตาลอ่ะภายในมันสวยอ่ะพี่แล้วแอร์เย็นฉ่ำเลย แล้ว คือมันรถยกดำได้ไง ซื้อมาอย่างถูกเลยซื้อมา320,000เอง ไม่รู้จะซื้อมาตอนแรกมา320,000แต่เนี่ยมาทาสี
เมื่อกี้ฉีดนี่กั้นหายใจนะ
แต่
แล้วก็เดินออกมาหายใจก่อน
หลอก บอกทำชุดอะไร
อันตรายครับ
อะไร พวกกระป๋องสเปรย์พวกโซเน็กพวกอะไรเนี่ยพวกนี้กัด
อืมครับ
มันกัดเลยมันกัดแต่เราไม่รู้
กัดข้างในเลย ข้างในกระเพาะนะครับพี่น้อง
ไม่เหมือนเหล้าหรอกมั้ง มันคงน้อยกว่าเหล้าอยู่หรอก
<laughs>
เหล้าหอมกว่าเยอะเลยครับ
เอ๊ะ <laughs> ถอดแต้ม
ผมเถียง
ไม่เหล้าถึงมันจะกัดแต่ก็กินได้ มันฟุ้ง
มึงฉุนจัดเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าไอเนี่ยมันฉีดแล้วมันเป็นละอองมันไม่เป็นแบบเป็นน้ำ
ตอนช่างเก่งพ่นไอ้แมคโครน้อยตรงเนี้ยผมเดินผ่านอ้ว
โอ้ย จัด
ไปขายรีวิวให้ว่าสะอาดอย่างนี้
พูดตั้งนานเนี่ย
พี่สต็อปอะไรดิผมไม่เหม็นจนเมื่อกี้น่ะ
เออ
ว้าว
เออตอน
ยับเลย
โดนแต้มโดนวางยาครับเมื่อกี้ก็เอาโทรศัพท์ไปเนี่ย
ไอ้โทรศัพท์รีวิวว่าสะอาดจน
โอ้สะอาดครับ นี่ครับ สะอาดจริงๆครับ พี่เก่งบอกว่าไม่แนะนำให้ล้างเองนะครับ อันตรายครับแบบนี้
พี่ครับผมรอดจาก เรา
เพราะมันจะเสียง
ว่าโกหกซีเอ็กว่ายังไม่ออกจากหานทราย แต่โทรหาพี่เหลาแต่ขอคุยกับพี่เหลาพี่เหลาแกไม่โกหกไงนะขอคุยพี่เหลาเราแค่ประมาณ10 กว่านาทีก็ถึงแล้ว
เออมาแล้วเว้ย
เอ็กไงชอบเกลียนไง
เสียงมาแล้ว
เวลาถามสาระไปชอบแบบไม่สาระ
เสียงมันเริ่มมาแล้ว เนี่ยมันติดเราต้อ
มันติดอยู่เลยนะพี่
งถอดน็อตเนี่ยต้องถอดน็อตอันเนี้ยแล้วก็ล้าง เนี่ยมันก้อนใหญ่ไงมันสะสมนานมันน่าจะรั่วจากตัวนี้แหละเนี่ย
ครับ
ฝาหน้าไอ้วงแหวนเนี่ยวงเดือนเนี่ยตัวเนี้ย
อืม
เนี่ยไอ้ที่เป็นจุดขาวๆเนี่ย
อ๋อใช่พี่น่าจะใช่
แต่ตอนนี้ดินมันก่อไงมันก็เลยไม่ไหลแต่ถ้าเราล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเยิ้ม
ครับ <laughs> เนี่ยนะครับดูเอาเป็นครับ
ใช่เหรอ ใช่น่าจะใช่
ใช่ครับใช่
มาแล้ว
สามที่พอวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเราใส่สลับ3
มาแล้ว
4 3 4
<laughs> ล้างพี่
เลย
<laughs> ฉีดเล่นๆอยู่ตั้งนานไม่ทำ <laughs> มาทำตอนกลางคืน <laughs> พี่เก่งบอกว่าทำเลยทำเลย
ทำอย่างกับวัยรุ่นดีดตอนดึกอ่ะ
<laughs>
กลางวันไม่ทำนั่งมองหน้าตากระพริบกระพริบ
ครับ <laughs> ตอนกลางคืนอ่ะเอ้าพี่เก่งล้างได้ไหมนี่
เราก็ถามว่าเฮ้ยเอาเปล่าเอาเอาเปล่าเอาเปล่ามันกำลังง่วงง่วงอยู่เอาเลยว่า
<laughs> เสร็จไหมพี่รถ ลำบากพี่เก่งอะ <laughs> นั่งกิน
ไม่ใช่
นั่งกินเบียร์ยัง
พี่เก่งถามตั้งแต่บ่าย 3แล้วว่าจะทำไหม
<laughs>
โอ้ยลูกพี่โอ้ยเว้ย สามคนเล็กเลยวันนี้ได้อยู่
อันนี้ รถพี่ก็อะไรนะ3,000เนาะใช่ไหม
3,000เฮ้ย ปิดเครื่องเลยตัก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 
ครับ อ๋อนั่นนะ
ออกเลยเออ
ไม่เขาไม่ว่า
โอ้ยไม่ว่าหรอกใครว่าผมอยู่ผมได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ